ตลาดสดพระราม ร่วมด้วยช่วยขายโดย สมหวังเงินสั่งได้
เอามาเลยจ้าเอาเลยเอาเลยเอาเลยเดี๋ยวใจเย็นๆนะกี่ขวดโอ้ยแป๊บหนึ่งนะใจเย็นๆนะจ๊ะลูกค้ารอแป๊บหนึ่งโอ้ยเจ๊เจ๊
อะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรกันเนี่ย
อะไร
เจ๊ช่วยขายของเลยแล้วลูกค้าเต็มร้านไปหมดช่วยน้องหน่อยอันนี้เลยค่ะ
อ้าว เดี๋ยวเจ๊เป้าไปไหน
เออ
เจ๊เป้าแกน็อก
ฮะ
แกไม่ได้นอนมาหลายวันมากเจ๊ขาเห็นว่าน่าจะเป็นโรคแบบโรคหัวใจด้วยอ่ะ
ฮะ
ฮะ
แกหักโหมในการค้าขายมากเกินไปเหรอ
จริง เล่นโทรศัพท์นาน
อ้าว
คือเห็นว่าเห็นว่าเปิดกล้องคุยกับผู้ชายทั้งคืนแล้วก็ไม่ได้นอนไงเจ๊ก็เลยน็อกไงอย่างเงี้ย
โอ้ ย เดี๋ยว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  ไม่ได้นอนอาการโรคหัวใจต้องระวังนะคุณผู้ชมค่ะภาวะโรคหัวใจล้มเหลวเนี่ย
อืม
อืม
โรคนี้อันตรายมาก
โอ้
เอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าคุณผู้ชมอยากจะฟังรายละเอียดนะคะต้องไปฟังกับแพทย์หญิงบันทิตาพงตันทกุลแพทย์โรคหัวใจแห่งโรงพยาบาลรามคำแหงอธิบายเรื่องนี้เอาแบบละเอียดให้พวกเราฟังเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันน่ากลัวขนาดไหน
อืม ค่ะ
อืม
ในผู้ป่วยที่มีภาวะหัวใจล้มเหลวนะคะ จะมาด้วยอาการเหนื่อยเป็นอาการหลัก มีผู้ป่วยส่วนหนึ่งนะคะ ที่อาจจะไม่มีอาการสัญญาณเตือนอะไรเลย แล้วก็มาด้วยอาการหายใจลำบากนะคะ หรืออาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้ แพทย์ก็จะทำการซักประวัตินะคะ ซึ่งการตรวจวินิจฉัยเนี่ยประกอบไปด้วยการทำคลื่นหัวใจ การเอ็กซเรย์ปอด การเอ็กโคนะคะ และล่าสุดมีเทคโนโลยี วี โอ ทู Max นะคะ หรือเทคโนโลยีการวัดสมรรถภาพหัวใจแล้วก็ปอดขณะการออกกำลังกายนะคะ ก็จะสามารถให้ข้อมูลนะคะ ว่าระหว่างที่เรามีหัวใจล้มเหลวเนี่ยสมรรถภาพปอดและหัวใจเป็นอย่างไรนะคะ เราจะนำมาใช้เพื่อตัดสินการปลูกถ่ายอวัยวะหัวใจนะคะ ดวงใหม่ให้คนไข้ได้นะคะ คนไข้ก็ควรงดการออกกำลังกายหรือการที่มีกิจกรรมอย่างหนักให้งดการรับประทานอาหารเป็นจำนวนมากนะคะ ในส่วนของผู้ป่วยที่เป็นโรคหัวใจล้มเหลวเนี่ย ถ้าสมมติว่าท่านรับประทานยาอยู่ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องหยุดยานะคะ แล้วก็อาจจะพบแพทย์โรคหัวใจนะคะ เพื่อทำการปรึกษานะคะ ก่อนทำการทดสอบค่ะ
นี่ละเอียดพอไหม
พอค่ะ
คุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าเราต้องควรจะกังวลไว้แต่ไม่ใช่ว่าแต่ไม่ใช่ว่าตื่นตระหนกแต่ลองไปตรวจดูเพื่อถ้าเรามีข้อสงสัยแต่อย่าเพิ่งกังวลใจไปอะไรมากมายทั้งหมดทั้งมวลต้องขอขอบคุณรายละเอียดจากแพทย์หญิงบันทิตาพงตันทกุลแพทย์โรคหัวใจโรงพยาบาลรามคำแหงค่ะที่ให้รายละเอียดของเราส่วนคุณผู้ชมต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ตามหมายเลขที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอเลยค่ะ
นิดนึงนะ อืม เจ๊ว่าตอนนี้เจ๊เริ่มมีภาวะหัวใจล้มเหลวละ
ฮะอารมณ์เหลวอะไรตอนนี้
คือจริงๆแต่ไม่ต้องพาไปโรงพยาบาลนะไม่ต้องไม่ต้องย่อ เพราะว่ามวยเล็กมันจะพาไปเที่ยว
ล็อกเลยเหรอล็อก
ไปไหนอ่ะ
มันพาไปกินกินสิ่งที่จะทำให้หัวใจหยุดเต้นได้เจนูแหม่มก็ต้องกินด้วยเหมือนกัน
อ๋อ อ๋อโอเคโอเค
อ่
โอเคโอเค
คือ
าไปกินทุเรีย
เย้
น วันนี้เราจะพาไปสวนทุเรียนชื่อดังที่อำเภอเขาสมิงจังหวัด
อืม
ใช่
ตราดค่ะเขา
อืม
อืม
บอกกันว่าผลไม้ที่นั่นนั้นปลูกแบบอินทรีย์ด้วย
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็น
อืม
ทำให้ทุ
นกอินทรีใช่ไหม
ไม่ใช่ ดินที่ใช้วิธีการปลูกนะคะมันทำให้ทุเรียนนั้นหอม
ไม่มีเคมี
อร่อย
และหวานมากๆอืมไปเจ๊หนูเหมียวน้องพาไปกินไปค่ะ
อืมอืม
วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปอร่อยทุกไร่ชิมไปทุกสวนนะครับในเทศกาลท่องเที่ยวสีสันตะวันออกครับ พูดได้ว่าคนรักบุฟเฟ่ผลไม้ต้องชอบนะครับ โดยเฉพาะราชาแห่งผลไม้ไทยทุเรียนนานาพันธุ์เนี่ยแหละครับ
ตราดเนี่ยอร่อยทุกไร่ชิมไปทุกสวนมาสวนของคุณลุงไพฑูรย์บ้างเปิดสวนให้ทุกคนได้เข้ามากินผลไม้แบบบุฟเฟ่เลยมีอะไรบ้างคะผลไม้ที่คุณลุงให้กิน
ครับ นะ ครับ มีทุเรียนมังคุดเงาะสละหรือลองกองก็คิดเป็นรายหัวไปสองร้อยห้าสิบบาท
ค่ะ กินได้ไม่อั้น
ทานอิ่มฮะทานอิ่ม
ในสวนของคุณลุงเนี่ยสองร้อยห้าสิบไร่ใช่ไหมคะ
ครับประมาณ
ทั้งหมดนี้เราก็ปลูกแบบใช้สารเคมีแบบน้อยที่สุดถ้าไม่ได้จำเป็นก็คือจะไม่ใช้นั่นแหละ
ใช้เท่าจำเป็นก็ต้องผลิตสินค้าที่มีคุณภาพและปลอดภัย
พี่คนหนึ่งมาเขาก็เป็นคนที่ตราดนี่เขาบอกว่าสวนของคุณลุงไพฑูรย์นี่บอกเลยการันตีความอร่อยอร่อยทุกลูก
สมัยก่อนเนี่ยคุณลุงไพฑูรย์แกก็ปลูกส่งนอกอย่างเดียวนะครับ เน้นธุรกิจเป็นหลัก แต่ปัจจุบันนี้ก็เปิดสวนให้เป็นการท่องเที่ยวเชิงเกษตร เปิดให้เป็นเทศกาลบุฟเฟ่ทุเรียนนะครับ หรือว่าใครอยากจะมาเรียนรู้การเป็นเกษตรกร ก็สามารถนัดแนะเข้ามาพูดคุยได้เลยแหละครับ
นี่เลยค่ะบุฟเฟ่ที่ว่าเราก็จะมีเซตให้อย่างนี้
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญเวลากินเนี่ยคุณผู้ชมค่ะถ้าสมมติจะทิ้งเปลือกทิ้งเศษทิ้งอะไรก็แล้วแต่ก็จะมีขอตะกร้าคุณลุงได้เอาไว้สำหรับทิ้งเปลือกเนาะก็ช่วยลดโลกเลอะด้วยคุณผู้ชมงดการใช้ถุงพลาสติกกันนะคะส่วนคุณลุงเป็นศูนย์การเรียนรู้ทางเกษตรด้วย
ครับ ครับเรื่องทุเรียน
เวลาเขามากันส่วนใหญ่เขาก็จะพกอาหารมาอยู่ที่นี่ทั้งวันไหมคะคุณลุง
บางทีก็เป็นพวกข้าวห่อหมากใบตองอะไรเงี้ยซึ่งลดการใช้พลาสติก
อ๋อ เขาก็จะหิ้วกันมาแล้วก็มานั่งกินกันที่นี่อะไรไปกลับมา
สมัยก่อนก็คือข้าวห่อกาบหมากหรือห่อใบตองซึ่งมันย่อยสลายโดยธรรมชาติใช่ไหม
อ่าฮะ
งั้นดีเลยนะครับ มาเที่ยวสีสันตะวันออกแบบนี้ก็ช่วยกันลดโลกเลอะกันได้นะครับ อย่างที่เกาะเสม็ดจังหวัดระยองเขาก็เข้มงวดเลยนะครับ ห้ามใช้ถุงพลาสติก ห้ามใช้โฟมใส่อาหารเข้าเกาะเด็ดขาด เที่ยวไทยเท่ไม่สร้างขยะ ลดโลกเลอะได้จริงๆนะครับ
เลย น่ารักนะเวลาเขาใช้กันแบบนี้นะอย่างที่จังหวัดตราดเองเขาก็ใช้กาบหมากค่ะมาทำเป็นภาชนะ
เออเลิศเลิศ
ห่อข้าวไปกินตามไร่ตามสวนอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านแถบนั้นเขาปลูกหมากกันเยอะมากค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสีสันของภาคตะวันออกด้วย
อันนี้ใบตอง อืม
จริงๆพวกกาบหมากอะค่ะคุณผู้ชมค่ะมีบางร้านเนี่ยเดี๋ยวนี้ร้านอาหารหลายๆร้านเนี่ยนำวัสดุที่มาจากธรรมชาติเนี่ยมาเป็นผลิตเป็นจานเป็นชามจริงๆแล้วกาบหมากอะค่ะเขาเอามาปั๊มเป็นถ้วย
อีหมากเนี่ย เออเห็น
อ
ปั๊มเป็น
ใช่
ื
จาน
ใช่ใช่ใช่
ม
เพื่อที่จะเอามาใส่อาหารแต่ว่ากาบหมากในในบ้านเราเนี่ยหรือว่าในเมืองหรือในกรุงเทพอาจจะหาได้ยากเราก็เปลี่ยนมาเป็นใบตองก็ได้คุณผู้ชม
อืม
ใช่เราก็เนี่ย
ค่ะ เดี๋ยวนี้มีวัสดุธรรมชาติมากมายที่นำเอากลับมาใช้ร้านรวงต่างๆก็เริ่มใช้และช่วงนี้ด้วยคุณผู้ชมค่ะช่วงนี้คือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเขารณรงค์ให้เที่ยวไทยเท่ไม่สร้างขยะลดโลกเลอะ
เลิศ
โอ้โห
ดีนะ
ก็คือไม่
ช่วยกันอย่างนี้
ไม่คือให้เราเนี่ยหันมาใช้วัสดุธรรมชาติลดใช้ถุงพลาสติกนั่นแหละ
อืม
โอ้เดี๋ยวนี้เขาลดได้เยอะนะรณรงค์กันเยอะก็ยังดีก็ดีขึ้นน่ะใช่ไหมเราเราก็รู้สึกถ้าไปซื้อของแล้วไม่เอาถุงไป
อืม อืม ใช่
เราก็ถุงผ้าไปเอง
เองเนี่ยรู้สึกรู้สึกอายอ่ะเดี๋ยวเราพักกินข้าวกับไข่ต้มออร์แกนิกกันสักครู่นะคะเดี๋ยว
อืมอืม
เออ
กลับมาเที่ยวกันต่อค่ะ
น่ารักจังเลย
สุดทุกร้านสมหวังยกแผงสนับสนุนโดยสมหวังเงินสั่งได้ สวัสดีครับผมวีสั่งได้นะครับวันนี้พี่พาทุกคนมากันที่ตลาดน้ำคลองลัดมะยมวีมีนัดกับแม่ค้าส้มตำสุดแซ่บทะลุล้านวิวนะครับแซ่บแค่ไหนนะเหรอวัดกันที่ขนาดกระติบผมก็แล้วกันไปเราไปแซ่บกันดีกว่าครับ
สมหวังสั่งได้เลยจ้าแค่มีเงินจะสั่งกี่ครกก็ได้เลยจ้าสั่งได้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 
ร้อนแรงกว่าอากาศคงเป็นเจ๊ต๊อกแต๊กนะฮะฉีกทุกกฎวงการส้มตำฮะ
แน่นอนค่ะก็ไม่รู้สินะวีลองชิมดูไหมอ่ะ
แซ่บนัวขนาดนี้มีหน้าละฮะเจ๊ต๊อกแต๊กถึงได้มีแฟรนไชส์หลายสาขาขนาดนี้ครับ
หลังจากมีกระแสในโลกโซเชียลลูกค้าก็เยอะขึ้นเจ๊เลยมองเห็นโอกาสการขยายร้านตอนนั้นสมหวังเงินสั่งได้ได้มาเปิดบูธที่ตลาดน้ำพอดีเจ๊เลยรีบไปปรึกษาเลยจ้า
แค่มีรถมีทะเบียนก็มีเงินใช้และไม่ต้องโอนเล่มด้วยนะครับ
ใช่แล้วรถเจ๊ก็มีเหมือนเดิมเพิ่มเติมเนี่ยได้เงินไวด้วยนะ
มีรถก็เหมือนมีทุนช่วยให้เจ๊ได้สมหวังใช่ไหมครับ
เจ๊สมหวังแล้วเรื่องเงินเจ๊คงสมหวังเรื่องเนื้อคู่และน้องวี
ครับผม สนับสนุนโดยสมหวังเงินสั่งได้สินเชื่อทะเบียนรถยนต์และสินเชื่อรถมอเตอร์ไซค์
ตลาดสดพระรามสี่